Hey, what up, girl?
ไม่เห็นใครเลยเลิศมากดูสิ เก๋อะแก
How you doing?
ว่างมากนะคะ ดู ดิ
I don't want to come on too strong or nothing like that, but
ใน เครื่องของ Airbus นะคะ 350 นะคะ
I've been thinking.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Soma Travel นะคะ วันนี้น้ำมนต์นะคะกำลังจะบินไป Frankfurt ค่ะ จาก Istanbul ค่ะ ก็เลยจะมารีวิวนะคะ ที่นั่ง Business Class ของ Turkish Airlines นะคะ จาก Istanbul นะคะ ไป Frankfurt ให้เพื่อนๆดูนะคะ ก็อยู่ในเครื่องของ Airbus นะคะ 350 นะคะทุกคน ซึ่งคือเลิศมาก คือแบบสภาพแบบว่าประมาณว่าแบบเหมือนกับเป็นเล้าเลยนะคะ
And I've been wondering.
ค่ะที่นั่งคือตกแต่งแบบว่า แบบเขาเรียกว่าครีมเข้มเนาะกับสีน้ำเงินน่ะคือสวยมากคลาสสิกมากนะคะ ชอบตรงบริเวณศีรษะตรงเนี้ย ที่เป็นแบบว่า เป็นหนังแบบว่าคือสีน้ำตาลสวยอะคลาสสิกแล้วก็แบบ ที่นั่งคือ private มากนะคะ น่าจะเป็น flight ที่เขาใช้ยาวๆเนาะแต่ว่าก็คือ Frankfurt มันก็เป็นแบบเขาเรียกว่าเส้นทางของ Turkish Airlines ที่มันบินทุกวันแล้วก็บินประมาณวันละ2รอบ3รอบ แกเพิ่งมาเสิร์ฟนะคะ เป็นเลมอนเนดนะคะ แล้วก็น้ำ เปล่าเนาะ
Where do you go to?
Cheers ค่ะ
Where do you go? Do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing you do. Follow you blind,
คุณแม็กดื่ม
I'll be your fool.
lemon mint นะคะ
Where do you go to?
น่ารักมากดูดิ
Where do you go?
แล้วมันหมุนได้อะเนี้ย
Where do you go to?
เนี่ยดูดิ
I wanna know. How do you do it? That thing.
ค่ะทุกคนที่นั่งนะคะเลิศมาก ก็เริ่มจากตรงนี้ก่อนเลยค่ะทุกคนนะคะ ก็จะมีประตูปิดเหมือน First Class เลยแก ดูดิ คือเลิศอ่ะ เออ เห็นไหมแบบมีความเป็นส่วนตัวนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะก็จะเป็น ที่ใส่ เขาเรียกว่าอะไรวะ ที่ใส่สูทนะคะ ที่ใส่ของเนาะตรงนี้นะคะ ก็จะ แขวนสูทได้เสื้อแจ็คเก็ตเอยนะ ใส่ของเอยใส่หนังสือเอยตรงนี้นะ คนหน้าจอใหญ่มากนะคะ ตรงนี้คลิกออกมาปุ๊บนะคะ ปุ๊บ เป็นที่นี่ค่ะ เป็นโต๊ะทานข้าวทุกคนเลิศมาก ดอกคือ The Room นะคะทุกคนเหมือน The Room ใน ANA ไหม ตรงนี้ก็จะเป็นโคมไฟนะคะ สวยงามมาก เบาะเป็น texture หนังนะคะ ลายสี น้ำตาลนะคะ สวยมาก ตรงนี้ก็จะเป็นตู้นะคะ เก็บของเหมือนกัน ซึ่งที่เก็บของเยอะมากดูดิ อ่ะ ดูดิ เลิศอ่ะ แล้วนี่เป็นกระจกทุกคน กระจกเก๋มาก คือแต่งหน้าตรงนี้ได้เลยนะ อ่ะ แล้วนี่ก็มีไฟข้างในนะ ดูดิ คือแต่งหน้าสวยเลยนะคะทุกคน เลิศมากอ่ะ นี่ก็เป็น หูฟังเนาะเดี๋ยวเก็บไว้นี่ก่อนยังไม่ใช้นะคะ ตรงนี้ก็เป็นหมอนค่ะทุกคนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่วางขวดนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นรีโมทคอนโทรลเนาะแล้วก็จะเป็นปุ่มปิดเปิดไฟนะคะ ตรงนี้เห็นไหม เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บ นะคะ ปิดปุ๊บก็ปิดนะคะเห็นไหม เลิศปรับได้หลายระดับนะคะเห็นไหม เก๋อะทุกคนเป็น flight สั้นๆนะคะ ประมาณ3ชั่วโมงครึ่งแต่ว่าก็ ทางสายการบินก็เอา เครื่องบินเลิศเนาะเครื่องบิน350มาใช้เนาะ
Follow you blindly, I'll be your fool. Cinderella, yeah. I think I found your glass slipper, baby, baby, baby. Yeah. Cinderella, yeah. I think you found your prince charming in me. Yeah.
ที่นั่งตรงนี้นะคะ คือกว้างมากนะคะ ดูดิ คือกว้างเนาะยาวมากนะคะ แล้วก็นี่คุณมาค่ะ สามารถแบบว่าถ้าเราเดินทางคนเดียวนะคะทุกคนเราก็สามารถปิดตรงนี้เนาะเพื่อความเป็นส่วนตัวนะคะ ไม่เห็นใครเลยเลิศมากดูสิเก๋อะแก ไม่มีที่เก็บของตรงฝั่งตรงกลางเนาะ ซึ่งจะทำให้ห้องโดยสารอะมันโล่งขึ้นมากเลยนะดูดิ คือแบบเลิศที่นั่งเลิศมากยอมรับ นะคะ
I don't know much, but I do know that I'm feeling you. Hope that one day, maybe someday you'll be feeling me too.
Airlines flight. We would like to draw your attention to the safety information you need to follow during this flight. Please stow your hand luggage carefully in the overhead compartments. You can place smaller items under the seat.
Maybe someday you'll be feeling me too. Yeah. Where do you go to?
ทุกคนหูฟังคือแบบเก๋มาก เป็นแบบ texture หนังนะคะ texture หนังนะคะทุกคน แล้วก็ เบาเนาะแบบแล้วก็มีแบบว่า ตรงขอบเป็นหนังเนาะซึ่งไม่หนามาก แล้วก็ไม่ทำให้เจ็บหูนะคะ ซึ่งบางครั้งอะพวกสายการบินแบบชั้นธุรกิจอะมันตรงนี้มันจะหนาๆใช่ไหมแล้วมันหนักหนักมากอะพอใส่นานๆไปแบบบินบินไกลๆนะคะ มันจะปวดหูมาก เนาะแต่อันนี้ดีมากคือเบาสบายนะคะ ก็เมนูนะคะก็ กะทัดรัดน่ารักๆนะคะทุกคนเมนูของ flight นะคะจาก Istanbul ไป Frankfurt วันนี้นะคะก็จะมีสลัดกุ้งนะคะซึ่งเป็น starter นะแล้วก็ main course ก็จะมี3อย่างให้เลือกเนาะก็จะมีAubergine นะคะก็คือมะเขือม่วงเนาะผัดกับ มะเขือเทศเนาะแล้วก็เสิร์ฟด้วยข้าวนะคะหรือจะเป็นอกไก่ย่างนะคะซึ่งเสิร์ฟกับข้าวโพดเนาะแล้วก็จะมีปลาย่างเนาะแล้วก็ของหวานก็จะมีชีสนะคะหรือจะเป็นคาราเมลเค้กเนาะ ก็เดี๋ยวลองดูกันนะว่าจะกินอะไรดีเนาะ ส่วนเครื่องดื่มนะคะ ก็จะมีหมดเลยเนาะ จะเป็น juice เอยเนาะ น้ำโค้กโค้กเอยนะคะ หรือจะเป็นน้ำเลมอนเนดเอยเนาะ หรือจะเป็น tea เอย หรือว่าจะเป็นแชมเปญก็มีนะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็มีทั้งไวน์ขาวไวน์แดง แล้วก็เบียร์นะคะ ซึ่งเป็นเบียร์ local ของตุรกีเนาะ ก็มีครบครันนะคะทุกคน ก็ตุรกีนะคะ หรือ Istanbul จะมีแชมเปี้ยนลีกเนาะ เร็วๆนี้เขาก็เลยแจก magnet นะคะ ที่ Business Class ช่วงนี้ด้วยนะคะทุกคน น่ารักนะ อ่ะ ดี <laughs>
Do I wanna know how do you do it? That thing you do. Follow you.
แม่จะบอกว่าเมื่อกี้แอร์แพรแวดนะคะแอร์แก่ๆป้าแก่ๆมาบอกว่า รีวิวไม่ได้ ห้ามถ่ายวิดีโอในเครื่องอีดอกมึงบ้าปะอีดอกสมัยไหนแล้วคะ 2023 แล้วอีดอกทองทำไมจะรีวิวไม่ได้ทำไมจะพูดไม่ได้ ไม่ได้ถ่ายคนอื่นนะคะ ถ่ายตัวเองค่ะ ถ่ายตัวเองเป็น memory นะคะวิดีโอ คือ Turkish Airlines ต้องแบบว่าบ้งนะอีดอก คือเข้าใจปะเมื่อกี้คือแอร์มาบอกว่าถ่ายไม่ได้ จะถ่ายทำไมอะในส่วนของหน้าจอนะคะ ก็ใหญ่พอใช้ได้นะทุกคนประมาณ 19 นิ้วได้ไหมไม่แน่ใจนะคะ แต่ก็ภาษานะมีเกือบหมดเลยนะยกเว้นไทยนะคะทุกคนไม่ค่อยก็ <coughs> เลือกอังกฤษแล้วกันเนาะง่ายๆนะคะ อังกฤษจุ๊บมันจะมีหนังบางเรื่องนะที่มีภาษาไทยด้วยนะคะ ก็คือเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมคะ หน้าเมนูหลักเนาะแล้วก็คลิกตรงไปเข้าไปตรง Movie นะคะทุกคนแล้วก็เลือกตรงนี้นะคะ by language นะคะ แล้วก็มันก็จะมีให้เลือกนะคะว่าเราจะใช้ภาษาอะไรเนาะนี่เห็นไหมมันจะมีภาษาไทยด้วยนะคะ ก็กดภาษาไทยปั๊วก็จะมีหนังที่มีเสียงพากย์ไทยนะคะ เห็นไหมหนังใหม่ก็มีนะ Black Adam คือยังใหม่อยู่เลยนะทุกคนเห็นไหมเออแล้วก็มีหนังไทยด้วยนะคะนี่ค่ะนะคะ AI หัวใจนะคะยังไม่เคยดูเหมือนกันนะคะ หลายเรื่อง นะ
I'll be your fool. Yeah. You must be magic the way that you carry yourself. It's like you got this unspoken confidence, baby, you know it damn well.
อาหารมาแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นสลัดกุ้งนะคะ starter ค่ะ แล้วก็จะมีผักนะคะ แล้วก็ชีสให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นของหวานเนาะแล้วเดี๋ยว main course น่าจะตามมานะคะ แต่ว่าที่ใส่พริกไทยกับเกลือน่ารักมากเลยดิ <laughs> เป็นเหมือนแบบรูปทรงมัสยิดนะคะทุกคน เป็นฝาห่อๆดูดิ เลิศ น่ารักมาก อยากบอกว่า สลัดที่ให้มาเหี้ยมากพี่ คือไม่อร่อยเลยค่ะทุกคน แต่ว่าสลัดกุ้งนะคะที่เป็น starter อร่อยเนาะชีสก็ธรรมดาเนาะแล้วก็ของหวานก็อร่อยดี แต่ว่าสลัดที่ให้มาเครื่องเคียงอะคือไม่ได้เลยแม่ <laughs> Main course นะคะจะเป็นไก่นะคะกับ ข้าวโพดนะคะ แล้วก็มีผักรวมนะคะทุกคน เดี๋ยวมาลองชิมกันนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่ผ่านอย่างแรงนะคะทุกคน ชีสก็ธรรมดาเนาะแล้วก็ของหวานอร่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวจะลองกิน main course ดูค่ะทุกคน แต่น้ำ เลมอนเนดเลิศมาก ถึง Frankfurt แล้วนะคะ ก็ 3 ชั่วโมงเบาๆนะคะ ก็โดยรวมแล้วก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะคะ แต่ว่าที่ไม่ประทับใจอย่างแรงก็คือ แอร์โฮสเตสนะคะมาแบบว่าบอกว่า ไม่สามารถที่จะใช้กล้องได้ ซึ่งเราไม่ได้ถ่ายแอร์โฮสเตสนะคะ ซึ่งเรา คือถ่ายรีวิวคือที่นั่งอะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามาบอกว่า แล้วก็แบบ คือเสิร์ฟอาหารอะข้ามระหว่างม้ากับน้ำมนต์อะคือข้ามไปข้ามมาคือแบบไม่มี unprofessional มาก คือแบบคือรู้สึกแย่ กับบริการของแอร์นะคะของพนักงานบริการในเที่ยวบินนี้มาก คือแบบรู้สึกแบบแนบไปเลยพี่ คือแบบว่า คือแบบรู้สึกเสีย self ไปเลย คือ ที่นั่งเลิศมากนะคะ แล้วก็อาหารก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเนาะ สลัดที่ไม่อร่อย แต่ว่าคือแอร์คือ unprofessional มากนะคะ แล้วก็คือให้อภัยไม่ได้กับการที่แบบพูดกับลูกค้าอย่างเงี้ย คือพูดแบบว่าพูดแบบห้วนๆแล้วพูดแบบว่าพูดแบบ คือแบบว่าไม่ได้คุณถ่ายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ซึ่ง มันไม่ใช่การบริการอะใช่ไหมแล้วคือแบบเสีย self มากแล้วคือทำให้แบบเหมือนกับว่า คือภาพที่เรามอง Turkish Airlines อะว่าโอเคในระดับหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งวันเนี้ยคือแบบ คือรู้สึกเสีย self กับ Turkish Airlines มากเลยค่ะ ก็นะ ก็คือ อยากให้แบบ Turkish Airlines พัฒนาเกี่ยวกับการบริการของ Cabin Crew ให้มากกว่านี้เนาะ
Where do you go to? Where do you go? Where do you go to? I wanna know. How do you do it? That thing?